โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมบอสบี้จากchannel NKZ Channel นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod World Edit กันนะครับ แล้ว mod นี้ก็จะมีอยู่ในแอป Toolbox แล้ว Toolbox อันนี้ก็ไม่สามารถหาโหลดได้ทาง Play Store นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แอป Toolbox ของ Beta นี้ไว้ด้านล่างคลิปเลย โอเค วิธีใช้ก่อนอื่น ให้คุณกดที่บล็อกอะไรก็ได้1บล็อกฟึบกดค้างไว้นะครับก็คือการเซตจุดแรก ส่วนอันที่2คือกด1ที่บล็อกอะไรก็ได้1ที ก็คือการเซตจุดที่2แล้วก็วิธีที่คุณจะเปลี่ยนบล็อกก็ให้พิมพ์ slash slash set แล้วก็ตามด้วย id บล็อกผมก็เป็น1 <coughs> แล้วก็วิธีเอาสีแดงนี้ออกก็คือ slash slash d diesel มั้งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเอาเป็นน้ำมันเลยก่อนนี้เป็น texture pack ของ PC นะครับที่มีอยู่ใน 0.15 ก็มีคนมาแจกก็ลืมลิงก์นะครับ ไปหาโหลดกันเอาเองเด้อ แล้วก็วิธีการสร้างแบบนี้แบบนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องต่อบล็อกขึ้นมาสูงๆเลย มันเสียเวลาเปล่า ก่อนอื่นให้คุณทำจุดแรกไว้ก่อนคลิกค้างไปที่บล็อก แล้วก็ให้คุณสูงขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้ ก็ไปประมาณนี้เนาะแล้วก็พิมพ์ slash slash pos port 2นะครับแล้วมันก็จะได้สูงๆแบบนี้มาแล้ว แล้วพอได้สูงๆแบบนี้มาแล้วคุณก็เซตไปเลยครับslash slash set 20หรืออะไรก็แล้วว่าไป แล้วก็เอาสีแดงออกเพื่อความสละสวยและสวยเก๋ โอเค แล้วก็วิธีทำพีระมิดแบบด้านในว่างๆก็จะเดี๋ยวก็จะมาสอนนะครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูแบบว่างๆกับไม่ว่างๆก่อน ว่างๆมันจะมีตัว h นำหน้านะครับ ก็คืออย่างพีระมิดนี่ก็เป็น slash slash เดี๋ยวไปดูแบบ help 30 วิธีดูคำสั่งต่างๆ ก็ให้พิมพ์ slash slash help แล้วก็ตามด้วยจำนวนหน้านะครับจำนวนหน้าในนี้ก็มีเยอะสุดถึง 30 หน้ากันเลย ก็วิธีสร้างพีระมิดแบบกลวงก็คือนี่ครับ HPY เนี่ยครับรามิน ส่วนแบบไม่กลวงก็คือ PY รามินนะครับ โอเค ผมแนะนำแบบกลวงดีกว่าแบบนี้เลย นี่ โอเค แล้วก็จะมาสอนสร้างกันเลย ออกแป๊บ ออกแป๊บ ไฟจะแบบตรงนี้ประมาณนี้มันจะพอ slash slash HPY รามิน แล้วก็ตามด้วย ID block ของคุณนะครับ แล้วก็ขนาดความกว้างความยาวความสูงมั้งของคุณผมก็เป็น 10ฟึบก็จะเป็นแบบกลวงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผิดอีกแล้ว slash slash diesel เล่นเป็นน้ำมันเลย ส่วนแบบไม่กลวงก็ลบ h ออกแค่นั้นแหละครับ วิธีสร้างกลมๆก็ให้คุณพิมพ์ว่าเดี๋ยวหนึ่งนะแป๊บนึงนะสร้างตรงไหนดี ตรงไหนดี วงกลม วงกลม ตรงนี้ก็แล้วกัน ให้ผมพิมพ์ว่า slash slash อะไรวะ HSP นะครับ HSP HERE ตามนี้ แล้วก็พิมพ์จำนวน ID บล็อกของคุณนะครับผมก็จะเป็นบล็อกกระจกก็แล้วกัน แล้วก็ตามด้วยขนาด อันนี้เป็นความสูงมั้ง ไม่รู้ดิ เดี๋ยวนะ ลองเอา1ลองเอาสัก3อันนี้ก็สัก4อันนี้ก็สัก5เนาะ ก็อันไหนเป็นความลึกวะ อันนี้เรายืนอยู่ อ๋อ อันแรกคือความลึก อันที่2ก็คือ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวมันคืออะไรกันแน่ว่าเราไปศึกษากันเอาเองกันแล้วกันผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอก ก็ออกดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมกันนะครับ บ๊ายบาย see you again เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ หรือต้องการก็ไม่มา โอเค บ๊ายบาย ขอยืมของพี่เจนหน่อยเด้อ บ๊ายบาย จะบ๊ายบายกี่รอบเนี่ยไปและ